X mouse button
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับนรินทร์ครับ
ครับวันนี้คุณนรินทร์ต้องแจ้งก่อนนะครับวันนี้มีการบันทึกการสนทนาครับวันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
ครับสอบถามเรื่อง ไอ้ Talkback ผมทำไมมันชอบเตือนว่ากำลัง ใช้เครื่องมือการออกเสียงข้อความของ Google
มันจะชอบพูดตอนที่แบบเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่แล้วก็บางทีเกิดอาการว่าอ่านภาษาที่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ตรงกับภาษาที่เขาอ่านได้แล้วมันก็จะมีการเตือนเป็นระยะครับอันนี้มันเหมือนกับเป็นที่ระบบของตัว Talkback อะครับที่จะมีการไปอ่านข้อความนี้แล้วก็แจ้งบอกเราอะครับผม
อ๋อ บางทีเวลาเราไปดูในวิดีโอใน Facebook อย่างนี้ก็มันก็เตือน
อืม อาจจะเจอตัวอักษรหรือตัวอักขระพิเศษทำให้มันเกิดอาการ เขาเรียกว่าปิดแล้วเปิดใหม่อัตโนมัติอะครับผม
อ๋อ ตอนนี้ Facebook ใช้นิ้วเดียวได้แล้วใช่ไหมครับ
Facebook ใช้นิ้วเดียวได้ยังไงอะครับเดี๋ยวอธิบายให้ผมฟังก่อน
เวลาปัดหาโพสต์อะ
อ่า
เมื่อก่อนใช้สองนิ้ว
อ๋อ
ผมใช้สองนิ้ว
ก็คือมันก็อัปเดตไปตามกาลเวลาครับอยู่ที่ว่าเขาเขียนโค้ดแล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการเรา support มากน้อยแค่ไหนกับตัว CPU ด้วยตอนนี้ครับผม
แต่ใช้นิ้วเดียวลื่นครับเดี๋ยวนี้ลื่นแล้ว
อ๋อยินดีครับผม
ปัดซ้ายขวา
คอมเมนต์กับเครื่องรุ่นอะไรครับตัวนี้
ไอ้ Galaxy M11 ครับ
M11 นะครับก็ยืนยันว่าอัปเดตมาแล้ว Android 11 เนาะ
ครับ
ใช้งานได้โอเคขึ้นกับ Facebook นะครับผม
โอเคขึ้นบังเอิญไปปัด ที่แรกก็ใช้สองนิ้วปัดขึ้นอยู่
ครับ
มันไม่ค่อยไปทีนี้มือไปโดน ก็เลยลองปัดก็ใช้ได้ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
มันก็ไป ลื่น สนุกมาก
คราวนี้ใครเล่นกลับมาเล่น Facebook แล้วก็ใครใช้เครื่องรุ่นสเปคไม่แรงก็ใช้งานดีขึ้นเนาะคุณนรินทร์แจ้งมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับสอบถามได้เพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับผมยินดีครับโอเคครับขอบคุณคุณนรินทร์ที่ส่งข้อมูลมาแจ้งข่าวให้ ทราบกันนะครับผม
Virtual PC cursor
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Cannot
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
ค่ะ มีเพื่อนเขาได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับ ได้ยินครับตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับมีการบันทึกการสนทนาเพื่อใช้ในการประกอบการให้บริการนะครับผม
ค่ะ
พี่พัฒนีสอบถามเรื่องอะไรดีครับ
มีเพื่อนเขาฝากถามเรื่องว่าเขาใช้ แอป Next อะไรของกรุงไทยอะค่ะ
ครับ
เขาไป จะไม่ได้ว่าเขาไป reset หรือว่าเขาไปลบแอปแล้วเอาเข้ามาใหม่
โอ้ อ่า
แล้วมันทำไม่ได้
เออ
ไม่เหมือนเดิมเอาเขาว่าอะไรเริ่มต้นกันอะไรเขาก็ใส่รหัสเขาก็ใส่รหัสแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ
แล้วมันเหมือนกับว่ากลับไปกลับมามันไม่เข้าได้สักทีมันวน เหมือนกับว่าเมนูมันวนอยู่แค่นี้ค่ะ
อืมอาจจะไม่
เขาบอกว่า
ครับ
เขาไปที่ธนาคารแล้ว
ครับ
ธนาคารก็บอกว่าทำให้แล้วแต่กลับมาก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ค่ะ
เอ๊ะตอนที่ไปธนาคารทำได้แล้วอะครับได้เข้าไป ในตัวแอปแล้วลองโอนเงินสักบาทหนึ่งดูหรือยังครับผม
ยังไม่ได้คงยังไม่ได้ทำอะไรมั้งคะ แต่ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรให้บ้างนะคะแต่เขาเอามาปัดให้ฟังเมื่อวาน เมนูมันก็วนจริงอ่ะ มันก็กลับไปกลับมาให้ใส่รหัสกดเริ่มต้นกันอะไรมันอยู่แค่นี้ละค่ะแล้วก็กดตกลงแล้วก็ มันไปต่อไม่ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
อืม
เท่าที่เขาให้เท่าที่เขาปัดให้ฟังก็เมนูก็วนๆอยู่สามสี่อย่างแค่นี้ค่ะ
คือถ้าอย่างนั้นนะครับคือผมข้อแนะนำของผมนะครับอันเนี้ยเรามาตกนะตกม้าตายหรือเพื่อนของคุณพัฒนีหรือพี่พัฒนีเนี่ยตกม้าตายตรงที่
ค่ะ
ตอนอยู่ที่ธนาคารพนักงานบอกใช้ได้แล้วพอเรารับกลับมาอันนี้เป็น Android หรือ iOS ครับผม
iPhone ค่ะ
พอได้แล้วครับกลับเข้ามา เขาเพียงแค่เปิด voice over แล้วก็เข้าแอป Next แล้วมันอยู่ที่เมนูมีโอนเงินเติมเงินจ่ายบิลไหมถ้าอยู่ตรงนั้น
ไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ยังเข้าไม่ถึง
ก็ คือตอนนั้นเขาได้ทำหรือเปล่าครับผม คือที่ผมบอกตกม้าตายคือโดยทั่วไปครับเวลาที่เรา
อยู่ที่ธนาคาร
ไม่ได้อยู่ที่ธนาคารทุกแอปเลยครับไม่ว่าซื้อมือถือมาครับผม ซื้อมือถือมาพนักงานบอกเปิด voice over ให้แล้วเปิด talkback ให้แล้ว เราได้ลองกดปุ่ม power สักทีมีเสียง voice over ไหมก่อน อันนี้คือจุดหลักเลย คือ ตัวแอป Next หรือจะเป็นแอปหลายๆแอปปัจจุบันนะครับมันติดปัญหาเรื่องหนึ่งคือ ต้องเป็นคนที่มี skill สามารถถ้าไปเผลอเอาแอปออกนะครับหรือเปลี่ยนเครื่องใหม่ขึ้นมาเนี่ยต้องมีการ
ค่ะ
สแกนด้วยตัวใบหน้าครับผมเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งครับผมในหลายๆแอปเลยซึ่งตอนนี้เวลาเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยบาง
อืมขั้นตอนนี้
เราจะติดขั้นตอนนี้หรือ2ตอนนี้ที่เขาบอกกดไม่ได้กดไม่ได้ตอนนี้ต้องดูว่า เวลากดตัวเลขคือผมเองต้องอยู่ในสถานการณ์ด้วยครับหรือว่าได้เจอเครื่องจริงๆว่ามันเป็นสถานการณ์ไหนซึ่งตอนนี้ iPhone เป็น iPhone อะไรอีกแล้วอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดอีกหรือยัง
อืม
มันมีเหตุและปัจจัยแต่ว่าผมว่า
งั้น เดี๋ยว
ในที่สุดครับถ้าเราไม่สามารถทำได้ไปธนาคารตอนที่พนักงานบอกเสร็จแล้วเนี่ย เราทำการ เปิด VoiceOver คืนมาแล้วก็ลองเข้าแอปดูว่าใช้ได้ไหมแล้วอย่าเพิ่งลุกนะครับ กด Home 2ครั้ง ถ้าเป็นปุ่มiPhone SE ที่มีปุ่ม Home อย่างเงี้ยหรือ iPhone 8 แล้วก็เคลียร์แอปทิ้งเคลียร์แอป3นิ้วรูดขึ้นหรือ1นิ้วปัดขึ้นหาคำว่าปิดแอปอะครับผม
ยังมีอยู่ค่ะ
ลบแอปออกจากแถบสลับแอปปุ๊บคราวนี้เข้า Next ใหม่แล้วลองกดเข้าไปเมนูโอนเงินถ้ามันขึ้นให้ใส่รหัสผ่านหรือสแกนใบหน้าแล้วมันผ่านไปได้ อันเนี้ยค่อยลุกจากโต๊ะครับผม
ต้องทำให้มันผ่านก่อนที่จะกลับมาบ้าน
ใช่ครับไม่ควรที่จะคือพนักงานบอกว่า
อันนี้เขาคงจะรับเครื่องอะไรกลับมาเลยค่ะคงไม่รู้เรื่อง
คืออันเนี้ยตอบไม่ได้ครับบางครั้งพนักงานอาจจะทำเสร็จแล้วก็ได้แต่ว่าเขามาถึงแล้วอาจจะไปโดนถูกอะไรหรือเปล่าผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าโดยส่วนใหญ่เท่าที่ประสบการณ์นะครับถ้าพนักงานบอกว่าเขาบายพาสให้แล้ว
ค่ะ
โดยทั่วไปที่เจอก็คือเข้าได้จริงๆแต่ ถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยเราควรที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดูให้เสร็จก่อนดีกว่าเพราะอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเนี่ย โดยทั่วไปนะครับ ถึงแม้จะเป็นพนักงานผมขออนุญาตตอนนี้ถึงแม้เราบันทึกไว้ด้วยนะครับผมก็ขออนุญาตพูดตามหลักเหตุผลถึงแม้จะเป็นพนักงานธนาคารเองก็ตามซึ่ง
ค่ะ
เขาไม่ใช่ญาติมิตรสนิทมิตรสหายเรา ถึงแม้เขาจะมีจรรยาบรรณของการให้บริการก็ตาม
ค่ะ
แอปธนาคารมีเงินครับดังนั้นพอเขายื่นโทรศัพท์กลับมาเราควรที่จะหนึ่งเช็คยอดเงิน สองเช็คดูความเรียบร้อยของตัวแอปว่ายังใช้ล็อกอินใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่าครับ
ค่ะ
มันอันตรายมากเลยอันนี้เป็นข้อเตือนใจมากเลยที่ คนพวกเราเอง ใช้แอปพวกกระเป๋าตังค์หรือ
ค่ะ
ใช้แอป Wallet หรือใช้แอปธนาคารแล้วไปให้คน ที่เราไม่คุ้นเคย หรือบางครั้งคุ้นเคยซึ่งเป็นญาติ
ทำให้กรอกให้
อาจจะทั้งญาติห่างๆญาติสนิท อันเนี้ยมันก็เคยมีกรณีศึกษามาหลายครั้งแล้วด้วยครับผม
อืม
อันเนี้ย
มันดีก็คงต้องไปใหม่มั้งคะให้มันเรียบร้อยก่อน
ผมอยากให้อย่างหนึ่งคือคนที่ประสบปัญหาครับโทรเข้ามาแล้วก็เอามาให้เราได้ช่วยฟังเพิ่มเติม
เอาให้ลองฟังก่อนดูลองดูไม่รู้เขาจะว่างหรือเปล่า
อย่างที่หนึ่งนะครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวลองโทรไปดูก่อนค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดจากการบอกเล่าต่อเนี่ยมัน ไม่เจอสถานการณ์นะครับ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลองโทรไปดูว่า
แต่ถ้าเขาอยู่ภายนอกอยู่แล้วอะครับแล้วเขาต้อง หนึ่งเป็นมีความจำเป็นต้องเดินทางอยู่แล้วแวะไปที่ธนาคารแล้วก็ให้ธนาคารพกบัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีถ้าให้ชัวร์นะครับ แล้วก็เอามือถือไปเนี่ยเบอร์โทรต้องตรงกับเบอร์เดิมนะครับที่ลงทะเบียนไว้อะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ให้พนักงานล็อกอินปิด VoiceOver ให้พนักงานล็อกอินเข้าให้ทำข้างในธนาคารนะครับทำข้างในธนาคารเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดมีอะไรอยู่ด้วยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเปิด VoiceOver คืนมาเข้าแอป Next แล้วก็ไปที่ปุ่มโอนเงินหรือเติมเงินสักอันหนึ่งก็ได้มันจะขึ้นให้ใส่รหัสผ่านใส่ตรงนั้นเลยใส่ให้พร้อมถ้าเราใส่รหัสผ่านผ่านค่อยออกจากธนาคารแต่อีกรอบหนึ่งถ้าเป็นผมเพื่อความมั่นใจปิดแอป Switcher เอากรุงไทย Next ออกไปแล้วเข้าใหม่เองด้วยตนเองไม่ใช่ให้พนักงานเข้ารอบนะเข้าด้วยตนเองว่าเข้าได้ไหมครับผม
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันมีกรณีศึกษาเยอะเพราะว่าอย่างเช่น ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแอปบางแอปผม หลายคนก็คงจะเจอประสบการณ์อย่างเช่น True Money Wallet เนี่ยถึงแม้เราสแกนหน้าผ่านด้วยตนเองแล้วนะมี
ค่ะ
skill แล้วนะครับสแกนหน้าผ่านสแกนบัตรผ่านแต่ยังมีแจ้งครับว่าให้ไปที่ตู้ ของหรือช็อปของ True เพื่อไปเอาบัตรประชาชนไปยืนยันที่ตู้อีกเหมือนกันดังนั้นณปัจจุบันนะครับ ถ้าแอปพลิเคชันธนาคารยังใช้ได้อยู่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้แนะนำถ้ายังใช้ได้มีปัญหาแค่การตั้งค่าเล็กน้อยโทรมาปรึกษากันเรื่องเงินทองในช่วงนี้ผมมือถือเนี่ยผมจำเป็นโควิดเนี่ยผมไม่อยากเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนมาแอปธนาคารเพี้ยนไปเนี่ยผมเหนื่อยเลยครับผม
อืมขนาดคุณหมอคอมยังแย่เลย
อ่า
ค่ะค่ะ
คือต้องบอกกับพี่พัฒนีว่าตอนนี้คนใช้ Rabbit Line คนใช้ก็คือกฎระเบียบใหม่ของธนาคารแห่งประเทศไทยอะครับ แอปหลายๆแอปยืนยันตัวตนหนึ่งบัตรประชาชนอย่างเช่นตอนนี้อย่างกสิกรผมไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีแบบออนไลน์ได้
ค่ะ อืม
เขาจะต้องไปมีการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งแบบ 100%นะครับเอาบัต
ตัวจริงเลยค่ะ
รประจำตัวประชาชนเนี่ยไปยืนยันที่เคาน์เตอร์หรือไปยืนยันที่ตู้เพื่อไปรูดปุ๊บเพื่อให้ บัตรเราเนี่ยถูกสแกนเข้าไปในระบบของกสิกรเหมือนตอนนี้ True Money Wallet ผมก็ใช้ไม่ได้ผมใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพผมโอนออกไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่เอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไปยืนยันกับทาง True อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับผมโอเคนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลองโทรไปหาเขาดูก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
Button Num Lock off Root Left mouse button.
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบริการหมอคอมนะครับ ผมขออนุญาตนะครับถ้าไม่ได้สนทนากับนายหมอคอมขออนุญาตวางสายนะครับสวัสดีครับผม
Virtual PC cursor Button Button Root จอ Left mouse button ซอย
เราต้องบอกว่าเพื่อนๆหนึ่งอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรากับสองท่านนี้ผมก็คุ้นเคยนะครับเพื่อนๆยังกลับมาเพื่ออยากที่จะได้ยินเสียงเราเหมือนเดิม บางครั้งแต่ละท่านเองอาจจะ มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงหมอคอมแล้วมีความสุขก็จะโทรมาหาผมก็ยินดีนะครับที่ เสียงผมทำให้ท่านอยากที่จะได้ยินทุกๆวันเพียงแค่ว่าได้ยินเสียงผมแต่ไม่อยากสนทนากับผมผมก็ขอขอบคุณมากๆครับผม
Root จอ to PC Left mouse button
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐนรีนะครับเรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับวันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะพอดีว่าอยากจะซื้อเสียงของ Vocalizer ค่ะแล้วทีเนี้ยมันไม่มีให้ชำระเงินผ่านซิมอะค่ะคืออยากทราบว่าเขายกเลิกแล้วเหรอคะหรือว่าเราหาไม่เจอ
อันนี้ใช้ซิมของอะไรอยู่ครับผม
ทรูค่ะ
True เขานะTrue นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผ่านซิมได้ไหมนะครับแต่ถ้า AIS กับ DTAC อ่ะเท่าที่เคยมีสมาชิกมาทำได้ครับผมแต่ True เนี่ยเหมือนกับว่าน่าจะต้องไปผ่านช่องทาง True Money Wallet นะครับผม
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เรามีการบันทึกการสนทนาไว้
ค่ะแล้ว
ถ้าเพื่อนๆได้ฟัง ในส่วนของการสนทนาครั้งนี้แล้วท่านใดที่ใช้ True อยู่เนี่ยอยากที่จะให้ลองมาคอมเมนต์เนาะเผื่อโทรมาบอกกันว่าของคุณ True เนี่ยต้องเป็น True Money Wallet เหมือนกันไหมครับในการซื้อเสียงของ Vocalizer ที่อยู่ใน Play Store ใช่ไหมครับคุณนันนารี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เท่าที่เจอคนใช้ True เขาก็จะมีเป็น True Money Wallet ที่จะมีตัว V Card นะครับไปผูกแทนเลยครับผม
ค่ะก็เท่าที่ไปเจอก็จะมีบัตรเครดิตเดบิตพวก ShopeePay TrueMoney Wallet
อืม ครับผมโดยทั่วไปถ้าเป็นของ True รู้สึกว่าจะเป็นช่องทางเนี้ยเท่าที่เคยคุยสนทนากับเพื่อนที่ใช้ True นะครับผม
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
ครับผมแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวคุณนันทรีลองฟังสื่อต่ออีกทีว่าหลังจากที่การบันทึกเสียงที่เรามีการสนทนาแล้วนำไปออกทางรายการทาง TAB Radio แล้วมีเพื่อนๆฟังแล้วมาช่วยคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Messenger หานายหมอคอมโดยตรงหรือจะโทรเข้ามาเพื่อ บอกวิธีการเบื้องต้นว่าถ้าอยากที่จะใช้แบบที่คุณนันทรีต้องการทำได้ไหมหรือไม่ได้อย่างไรรอฟังต่ออีกทีนะครับ
ค่ะ
ครับผมยินดีให้บริการครับกับบริการหมอคอม1414 Plus ครับสวัสดีครับผม
Virtual PC Button
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
Software Virtual PC Cursor
สวัสดีค่ะพี่หมอคมน้องสติวันค่ะ
ครับผมน้องสติวันสอบถามเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะอยากจะสอบถาม
Virtual PC
ว่าแอปพลิเคชั
Button Hand Button 0 0 4
นหมอพร้อมคนพิการสามารถใช้ได้ไหมคะอย่างเช่นคนตาบอดอะค่ะ
อ๋อตัวแอปค่อนข้างเข้าถึงยากครับผมแต่ถ้าใช้ไลน์หมอพร้อมค่อนข้างก็เข้าถึงได้ครับผม แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปัจจุบันเหมือนจะวันนี้น่าจะเปิดกลับมาเปิดให้บริการวันนี้วันพรุ่งนี้ครับผม
เพราะแต่
Button
แต่ถ้าตัวแอปค่อนข้าง ยากนิดนึงครับผม
Virtual PC Button Ignore button Root F mouse button.
แต่หนูไม่กล้าใช้อะค่ะเพราะว่ามันเข้าถึงยาก
ก็หาทางอสมครับหรือทางในส่วนของอาสาสมัครหมู่บ้านเนี่ยแหละครับมาช่วยที่จะกรอกในส่วนของการ ลงชื่อเพื่อทำการรอคิวฉีดวัคซีนนะครับลองติดต่อที่สาธารณสุขตำบลหรืออำเภอดูนะครับผม
ค่ะแล้วคำว่ากำลังใช้งานทักทายคืออะไรคะหมายถึงว่า Facebook อะ
กำลังใช้งานทักทายแสดงว่าคนคนนั้นตอนนี้อาจจะเปิดแอป Messenger หรือเปิดแอป Facebook อยู่ทำให้ตอนนี้เขา always หรือใช้งานอยู่ณขณะนี้ครับผม
ค่ะแล้วตรวจสอบการใช้พลังงานในภายหลังเพื่อพักแอปเหล่านั้นเพื่อใช้พลังงานคืออะไรคะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ครับในเวอร์ชันของ Android เวอร์ชันใหม่ๆก็จะมีการตรวจสอบว่าแอปไหนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานเลยเขาก็จะมีการให้ แอปนั้นพักการทำงานไปทำให้กินแบตเตอรี่ลดน้อยลงครับดังนั้นทางที่ดีที่สุดอย่างเช่นถ้าเป็น Samsung ก็อาจจะเข้าไปที่การตั้งค่าไปที่หัวข้อของแบตเตอรี่ครับเขาจะมีหัวข้อปรับทันทีปรับใช้ตอนนี้อย่างเงี้ยเพื่อทำการปรับจูนเรื่องของแอปที่ทำงานเบื้องหลังแอปที่อยู่พวก cache หรือพวกอะไรเพื่อให้ทำให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับผม
ค่ะแล้ว ค่ะเดี๋ยวนี้เพจสตู ของน้องสศิวันมันไม่มีแล้วค่ะคำว่า ไม่มีอัปเดตอะไร มันเข้าไปอะไรอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อ ก็เข้าไปที่ Play Store ครับแล้วปัดไปที่ลงชื่อเข้าใช้ด้วยศศิวัลอย่างเงี้ยครับแล้วเคาะเข้าไปแล้วปัดไปที่แอปและเกมของฉันคราวนี้ก็จะเจอเลยครับว่าจะมีอัปเดตกี่อันครับผม
อ๋ออ๋อไม่ต้องกดค้างใช่ไหมคะปัดไปปัดซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับผมไปหาคำว่าพอเข้า Play Store แล้วปัดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อบัญชีของเราเคาะเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ปัดไปที่คำว่าแอปและเกมของฉันเคาะเข้าไปแล้วก็ปัดไปที่คำว่าอัปเดตทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับแหมวันนี้สายซ้อนค่อนข้างเยอะนะครับขออนุญาตบันทึก
Virtual PC cursor Button
ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Ignore button Root
ผม
Mouse button Virtual Mouse button.
ครับบริการหมอคอมครับ
หมอคอม
ครับผมสวัสดีครับ
ในวัดในวัดวิจิเทศนะฮะ
อันนี้คุณอะไรครับ
ในวัดวิจิเทศครับ
คุณอ๋อคุณขออีกทีนะครับคุณอะไรนะครับ
ในวัดฮะ
สัญญาณมันมาแบบลูกคลื่นนะครับผม
อะไรนะครับ
สัญญาณมันมาแบบลูกคลื่นครับผม
อ๋อใช่ใช่เอ๊ะผมขอสอบถามนะผมซื้อ Apple Watch SE มาอย่างเงี้ย
ครับ
เสียงเรียกเข้านี่มัน ไม่สามารถที่มาดังที่
ไม่
นาฬิกาได้ใช่ไหมครับ
เสียงเลขเข้า ตัวริงโทนของ
เพลง
Apple Watch
สามารถทำได้
เสียงริงโทนของ Apple Watch เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลยครับ คือ Apple Watch มีแบ่งออกเป็น2ซีรีส์คือแบบซีรีส์ที่เป็น cellular กับซีรีส์ที่เป็น Wi-Fi อะครับมันถ้าซีรีส์เป็น Wi-Fi ก็เสียงเรียกเข้าก็เป็นแบบนั้นเปลี่ยนไม่ได้ครับผม
อ๋อเพิ่มเติมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบบเดิมเลยครับ
อ๋อเอ๊ะเวลารับสายนี่ใช้สองนิ้วเคาะสองทีเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับจะใช้2นิ้วเคาะ2ทีหรือปัดไปที่คำว่ารับสายก็ได้ครับ
อ๋อผมใช้สองนิ้วเคาะสองทีมันรับไม่ได้เราใช้ได้แต่ว่า วางทีละนิ้วอ่ะ
อืมได้ปกตินะครับคือขั้นแรกต้องพอคนโทรมาเอาหนึ่งนิ้วว่าแตะตรงกลางหน้าจอก่อนให้รู้ว่ามัน voice over มันทำงานปกติแล้วไม่ใช่หน้าจอล็อกอะครับผมแล้วก็สองนิ้วเคาะสองทีปกติไปครับผม
อ่า อ๋อครับผม
Magic Tap ใช้ได้ปกติครับ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากครับผม
แต่เพียงแค่ว่าหน้าจอมันอาจจะเล็กทำให้เวลาเราลงอ่ะมันอาจจะลงแบบนิ้วถ้าคนบางคนนิ้วใหญ่ปัญหาสองนิ้วเคาะสองครั้งก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันครับ
อ๋อครับผมอ๋อครับครับครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับผมสวัสดีครับ
Virtual PC Root X mouse button
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
Sort Virtual PC.
ครับสวัสดีครับคุณโลงครับคือ
ครับผม
ใน เซเว่นแอปอะฮะ
ในเบื้องต้นขออนุญาตแจ้งกับพี่สุขุมนะครับเรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับใน 7 App มีปัญหาด้านใดครับ
ครับในเซเว่นแอปนี้จะมี พออัปเดตแล้วจะมีเขาบอกว่าให้คือให้ ยอมรับเงื่อนไขครับ
ครับ
แล้วผมไป ตรงปุ่มกด ยอมรับนี้มันเขียนว่า
ไม่ให้เลือก
เพราะ ไม่เลือกฮะ
ครับในเบื้องต้นนะครับถ้าเจออาการนี้มีด้วยกันอยู่ถ้าเป็น step ที่1นะครับ เรา เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่จนถึง step เนี้ยแล้วปัดขวาไปทีละครั้งทีละครั้งจนสุดครับผม แล้ว มันจะมีในส่วนของ ผมจำแบบ step แบบ 100% ไม่ได้นะครับต้องขออภัยโดยทั่วไปในจุดเหล่านี้มันก็จะมีข้าพเจ้ายอมรับข้าพเจ้ายอมรับให้กดติ๊กที่คำว่าตรงนั้นแล้วค่อยมากดยืนยันอีกที กรณีที่1ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ ให้ปิดแอปแล้วเข้ามาใหม่จนเจอ step ตรงนี้ครับพอเจอ step ตรงนี้แล้วปุ๊บให้ทำการปิด voice over ครับอันนี้ใช้ voice over หรือใช้ talkback ครับ
ใช้ voice over ครับ
พอเจอถึง step ข้อกำหนดอย่างเงี้ยเพื่อยอมรับเงื่อนไขครับให้ปิด voice over เสร็จแล้ว ให้ใช้1นิ้วเนี่ย ลูดจากล่างขึ้นบนทำอย่างนี้สัก5รอบ6รอบให้มัน scroll หน้าจนไปถึงสุดท้ายครับแล้วเปิด voice over คืนมาเสร็จแล้วลองปัดซ้ายปัดขวาดูที่มีข้าพเจ้ายอมรับไหมถ้ามีกดแต่ถ้าไม่มีลองดูที่ปุ่มยืนยันครับว่ายืนยันปุ่ม คำว่าไม่ให้เลือกหายไปแล้วหรือเปล่าถ้าหายไปแล้วก็กดได้เลยครับเพราะว่า ขั้นตอนของ การยืนยันข้อกำหนดแบบนี้ ในหลาย ๆ แอปณปัจจุบันเราต้องอ่านตั้งแต่ต้นจนจบก่อนถ้าเราไม่ scroll ตั้งแต่ต้นจนจบเรามาเลื่อนมาที่สุดท้ายเลยเขาจะไม่ให้เราสามารถที่จะยืนยันได้แล้วครับผมจะต้องใช้วิธีนี้2วิธีนี้แทนครับหรือบางคนก็ใช้วิธีคืนพอเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้ใช้3นิ้วลูดขึ้นลูดขึ้นลูดขึ้นเหมือนกับ scroll ไปทีละหน้าทีละหน้าจน สุดท้ายพอถึงสุดท้ายยืนยันมันถึงจะขึ้นครับผม เราจะมา
ครับ
แตะที่ข้างล่างเลยไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับคือ ผมอ่านทีละข้อทีละข้อก็ไม่มีให้ติ๊กเลย
ก็ เมื่อกี้คืออ่านทีละข้อผมบอกเป็นกรณีที่1ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้แนะนำกรณีที่2และกรณีที่3พร้อมแล้วด้วยต้องลองไปทำดูครับผม
มัน ครับแล้วครับแล้วก็ คือผมอ่านทีละข้อมันพอสุดท้ายมันก็ ตรงปุ่มตกลงก็ยังไม่ให้เลือกอะฮะ
ก็นั่นนะครับของที่พี่พูดมาคือกรณีที่1ที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วผมก็บอกกรณีที่2และกรณีที่3ให้ทำเพิ่มเติมว่ากรณี1ไม่ได้ไปทำกรณีที่2กรณี2ไม่ได้ไปทำกรณีที่3ครับผม
อ๋อครับต่อต้องอ๋อต้อง
เพราะว่าอย่างพวกผมเองก็ต้องลองทุกวิธีการเหมือนกันครับโดยทั่วไปที่ง่ายที่สุดเลยที่ผมจะทำกันก็คือพอเจอตรงนี้ปุ๊บปิด VoiceOver ครับแล้ว1นิ้วเนี่ยลูดขึ้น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 สักบางครั้งเป็น10ครั้งเลยแล้วพอเปิด VoiceOver มาแล้วคราวนี้ลองแตะตรงกลางหน้าจอปัดขวาไปมีข้าพเจ้ายอมรับไหมถ้ามีก็เคาะไปแต่ถ้าไม่มีลองปัดขวาอีกทีถ้ายืนยันปุ่มมันขึ้นมาแล้วก็เคาะได้แล้ว กรณีนี้จะใช้ได้เยอะสุดครับ
อ๋อครับ อ๋อครับงั้นขอบคุณครับคุณหมอคอมครับ
ได้ครับลองดูนะครับพี่สุขุมครับ
ครับ
Virtual PC Cursor.
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอแค่เรายังเข้าใจกัน ยังคิดถึงกัน ขอแค่เรานั้นห่วงใยรักกันเหมือนเดิม ถ้าหากว่าฉัน เคยทำผิดพลาดไป จะด้วยเหตุใด ฉันขอโทษเธอจริงๆ ที่ผ่านมาได้รักได้ดูแล ไม่เคยคิดทอดทิ้ง และจะเป็นแบบนี้ไป ทุกเวลา